รายงานผลการดำเนินงานสกร.ระดับตำบลดีเด่น 5D Premium Plus ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับตำบลหัวนา สังกัดสกร.ระดับอำเภอเขมราฐ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานตามกรอบการประเมินคัดเลือกสกร.ระดับตำบลดีเด่น 5D Premium Plus ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการนำข้อมูลต่างๆ เข้าไว้ในระบบบริหารจัดการ DMIS อย่างครบถ้วน อาทิ ข้อมูลสถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร Facebook กศน.ตำบล ข้อมูลการใช้น้ำประปา อินเทอร์เน็ต สื่อวัสดุ การให้บริการอินเทอร์เน็ต จำนวนผู้ใช้บริการ บุคลากร คณะกรรมการกศน.ตำบล มีการรายงานข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการสกร.ระดับตำบล จำนวนผู้เรียนในความรับผิดชอบ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 146 คน และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 146 คน รวมทั้งสิ้น 292 คน มากกว่าเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ตั้งไว้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพ สำรวจความต้องการ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนบัญชีลงเวลาของผู้เรียน และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และปฏิทินพบกลุ่มเป็นรายภาคและรายสัปดาห์ นำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมของสถานศึกษา ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ภาคเรียนที่ 2/2566 เข้าสอบร้อยละ 100 ภาคเรียนที่ 1/2567 เข้าสอบร้อยละ 95.75 ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ 4 ภาคเรียน ลงทะเบียน 21 คน จบการศึกษาตามเกณฑ์ 17 คน คิดเป็นร้อยละ 80.95 ผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับเฉพาะรายวิชาบังคับ เข้าสอบร้อยละ 80.13 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในรายวิชาบังคับทุกระดับผู้เรียนที่มีผลการเรียน 2.00 ขึ้นไป ลงทะเบียน 203 รายวิชา เข้าสอบ 122 รายวิชา คิดเป็นร้อยละ 60.09 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีผู้เรียนร่วมกิจกรรมร้อยละ 100 จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด ดำเนินการได้ร้อยละ 100 ด้านคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ารักษาวินัยการตรงต่อเวลา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอุดมการณ์ครูและความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกร.ระดับตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Based Check-in สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย การจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบท มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย มีบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ เป็นศูนย์รวมและถ่ายทอดองค์ความรู้ศึกษาดูงาน และมีภาคีเครือข่ายมาใช้บริการสถานที่ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี Bad Practice มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ต่างๆ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทผู้เรียน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ที่เป็นปัจจุบันและต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องร่วมนิเทศ และประเมินผลการเรียนรู้ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ชื่อผลงาน สกร.ระดับตำบลหัวนา มีนวัตกรรมในการส่งเสริมการอ่านให้กับชุมชนร่วมกับห้องสมุดอำเภอเขมราฐ และได้นำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรม เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ชุมชนหรือประชาชนที่มาศึกษาเรียนรู้สามารถนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้